เรียกได้ว่ากระแสเพื่อนซีนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมาแรงเอามากๆนะคะทำเอาสาวๆเนี่ยต่างก็กรี๊ดกราดกันสนั่นก็คือคู่เพื่อนซีนักเดินป่านะคะอย่างท็อปทศพลแล้วก็เฟยภัทรกันไปเลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะนาทีนี้เนี่ยโอ้โหสำหรับใครนะคะที่ได้ยินชื่อแค่ว่าเฟยภัทรนะคะหรือว่าท็อปทศพลต่างก็กรี๊ดเป็นเสียงเดียวกันสนั่นโซเชียลเลยแหละคุณผู้ชมในความหล่อเหลานะคะความ cool ๆของคู่นี้ล่าสุดนี้เลยค่ะในรายการแฉนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเองทางด้านของท็อปทศพลค่ะเจ้าตัวได้ไปออกรายการแฉและนะคะในช่วงระหว่างที่ออกรายการนี่แหละบางช่วงบางตอนในรายการทางด้านนะคะพิธีกรคนดังค่ะอย่างพี่มดดำคชาภานะคะก็ได้เอ่ยชื่นชมคู่เพื่อนซีนะคะอย่างเฟยภัทรแล้วก็ท็อปทศพลค่ะคุณผู้ชมในการประสบความสำเร็จนะคะซึ่งทางด้านของพี่มดดำเองเนี่ยก็ได้เผยแหละเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าภูมิใจและแฮปปี้ด้วยแล้วนะคะมันมาด้วยตัวของมันเองค่ะมาไม่ใช่แบบบูบวาบนะในช่วงนะคะปีถึงสองปีที่ผ่านมาต้องใช้คำพูดสมัยนี้นะคะเปิดการมองเห็นหรือเปล่าคือคนรู้จักมากขึ้นอยู่ดีๆนะคะมันเปลี่ยนไปได้ยังไงซึ่งนะคะทางด้านฝั่งของท็อปทศพลเองเนี่ยก็ได้ตอบพี่มดดำแหละบอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเริ่มจากโปรเจกต์นะคะของพี่พุทธโฟคิงสองตอนนั้นนะคะท็อปเนี่ยได้มาเล่นในเรื่องและอยู่กับเฟยนี่แหละเป็นหนังเรื่องแรกด้วยนะคะที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่เพิ่งนะคะได้ร่วมงานด้วยกันอยู่กับเฟยเนี่ยมาตั้งแต่ตอนคลีโอนะคะเมื่อตอนปี สองพันสิบห้า ค่ะตอนนั้นเนี่ยก็รู้จักเฟยแรกๆเพิ่งได้มาร่วมงานจริงๆนะคะคือโปรเจกต์ โฟคิง สอง หลังจากนั้นผ่านไปอีกปีเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์วัยหนุ่มซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านนะคะฝั่งของท็อปทศพลค่ะได้เผยเอาไว้ในรายการแฉเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากนะคะที่พี่มดดำเนี่ยได้เอ่ยชื่นชมนะคะที่เห็นเฟยกับท็อปประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตพี่มดดำก็บอกแหละว่าเจ้าตัวเนี่ยก็แฮปปี้นะคะกับทั้งสองคนเพราะว่าท็อปกับเฟยเนี่ยคือดังมาด้วยตัวเองนะคะไม่ได้แบบวูบวาบนั่นเองค่ะซึ่งก็โอ้โหเรียกได้ว่านะคะคุณผู้ชมสำหรับนาทีนี้นะคะในวงการบันเทิงไทยบ้านเราโดยเฉพาะนะคะนักเดินป่าเนี่ยก็คือว่ายกให้หนุ่มท็อปกับหนุ่มเฟยกันไปเลยอันนี้คือมาเบอร์ต้นๆนะคะอยู่ขณะนี้สาวๆหลายต่อหลายคนช่วงนี้เนี่ยก็ต่างพากันอยากจะไปเดินปงเดินป่ากันมากมายคุณผู้ชมหลังจากนะคะเห็นนักเดินป่าสุดหล่ออย่างเฟยภัทรกับท็อปทศพลนะคะก็เป็นว่าแหละสำหรับใครนะคะที่ติดตามนะคะคู่เพื่อนซีอย่างท็อปเฟยคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าทั้งเฟยแล้วก็ท็อปจะมีโปรเจกต์นะคะหรือว่ามีผลงานอะไรออกมาให้แฟนๆนะคะได้ติดตามหลังจากนี้คุณผู้ชมคะอันนี้พวกเราเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะคะติดตามไลฟ์สไตล์นะคะการใช้ชีวิตของทั้งคู่พวกเราเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ